เย็นนี้กินอะไร สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามากันที่ตลาดพลูนะครับผม คิดว่าน่าจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายนะครับว่าจะกินอะไรเพราะว่ามีของกินให้เลือกเยอะมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านแรกนะครับ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือตาเด็จ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันนะฮะ เบาๆสี่ชามไปเลย
เป็นไง
อิ่มแล้วครับ ไปกันต่อ
ไปกดตังก่อน
เอ้ย จะบอกว่าอิ่มไม่ได้ <laughs> ยังไม่อิ่ม เดี๋ยวไปเดินหาของกินในตลาดต่อ มาต่อแถวซื้อกุยช่ายฮะ ตบท้ายก่อนกลับบ้าน หรือเปล่า หรือมีอย่างอื่นอีก <laughs> ร้านนี้รับเฉพาะเงินสดนะครับ เคยมากินรอบหนึ่งอร่อยติดใจเลยมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อร่อยจริง
อร่อยจริง ร้านกุ้ยช่ายจะอยู่ตรงศูนย์อาหารตลาดพลูนะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นี่แหละ เดินออกมานิดเดียวก็เจอเลย นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ได้เทิดไทยยี่สิบ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้
ๆใช่แล้ว
ชุดเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบห้าบาทใหญ่ที่สุด
ใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้ว ห้าห้า ไป วันนั้นซื้อชุดเล็กไป อยากกินอีกเลยแต่ถึงบ้านแล้ว ไปกันต่อ ไปปะ
เลยมาถึงขนาดนี้แล้ว
ไปเดินเซอร์เวย์ดูว่ามีอะไรขายบ้าง วันอื่นจะได้แวะมากินอีก ถ้ามาที่นี่ก็คงมีตัวเลือกให้เยอะ ไม่ต้อง ปกติคิด คิดไม่ได้สักทีว่าจะกินอะไร มาตลาดพลูก็น่าจะ ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ก็เลยมาทำคลิปของกินตอนเย็นกัน เพราะว่าชอบถามกันว่าเย็นนี้กินอะไร เย็นนี้กินอะไร แล้วก็ไม่มีใครตอบได้ว่าแกกินอะไร อันนี้ก็กุ้ยช่าย ตอนนี้ครับ ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์มาก็มาจอดตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ แล้วก็เดินมา แต่รถยนต์ก็น่าจะจอดริมทางอย่างนี้ละมั้งครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็รถยนต์จอดกันเรียงไปเลย
รถยนต์มันมีที่จอดใต้สะพานแต่ว่าเสียเงิน
อ๋อ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ เย็นนี้กินอะไร ก็ได้แค่ก๋วยเตี๋ยวกับกุ้ยช่ายนี่แหละ เดี๋ยววันหลังแวะมาใหม่ ของกินเยอะแยะ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย